อืมไปดูนะ
พี่จะเรง
กลับมาเนี่ยเห็นดีกันแน่
นี่ใจเย็นก่อน
ได้เจอแน่ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องมาห้ามพี่
พี่
มันเป็นกฎของพี่
พี่ฟังฉันบ้าง น้องเนี่ยมันโตแล้ว ยังไงสักวันหนึ่งน้องก็ต้องอยู่เพียงคนเดียว พี่อะใช่ว่าจะอยู่กับน้องได้ตลอดเวลาสักหน่อย
แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ไงยังเด็กอยู่เลย
เอานะ
แล้วถ้าออกไปเจอภัยอันตรายอะไรแล้วพี่จะทำยังไง
มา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 นั่งกับเมีย
นวลจันทร์ไม่ต้องตกใจนะ ถ้า
อืมเดี๋ยวคอย
ใจเย็นใจเย็น
หากว่า
ดูนะ
พี่มังคยอโดนพี่เจเลงว่าหรือพี่เจเลงด่า
โอ้ที่รักจ๋าใจเย็นนะ
เพราะว่า พี่มังคยอเนี่ยไม่เคยออกไปข้างนอกเลย
ต้องเลย
พี่เจเลงก็สั่งห้ามนะห้ามหนา พอออกไปต้องเจอเรื่องอันตราย
เป่า
เดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวพี่จะเป็นคนพูดกับพี่เจเลงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น
พี่จเรนจะว่าอะไรหรือเปล่า
พี่จ๋ากลับมาแล้ว
อืมมาแล้วใช่ไหมอ๋อพี่เตือนพี่ก่อน
อ้า ว น้องรักของพี่พี่ออกไปข้างนอกเหนื่อยๆใช่ไหมดูเหงื่อแตกเยอะเลย
เออ ครับพี่มาเซ็งยาครับ
ไปอาบน้ำอาบท่า
พี่สั่งไว้ว่า
อยาก
พี่เตรียมกับข้าวไว้ให้
ยังไง บอก
ขอบคุณครับ
แล้วไปกินข้าวหลังบ้านเลยน้องไม่ต้องห่วงนะทางนี้พี่
ขอบคุณครับพี่
เอ๊
จัดการ
ขอบคุณครับ
ะ คือนี่
อะไร
พี่จัดการเอง
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้เลย พี่เนี่ยเป็นพี่ยังไงนะคะ วันๆเนี่ยเจอหน้าน้องเคยถามน้องไหม กินข้าวหรือยัง
แล้วนี่ไงพี่จะถามเนี่ยแล้วออกไปไหนแล้วเอานี่เลย
ทำอะไรหรือ
ไม่ต้องเลย ไม่ต้องมาให้ท้ายกันเลย ยังไง
ใจเย็นใจเย็น
พี่บอกไว้ว่ายังไง หามออกไปจากบ้าน
พี่เจเรงครั้บ
มันเป็นกฎของพี่
ฉันรู้แล้ว แต่ฉันออกไปเนี่ย ฉันรู้สึกผิด ฉันก็เลยหาสิ่งของมาให้พี่ครับ
อะไรนะ
ไม่ได้มาตัวเปล่าเล่าเปลือย
เห็นไหมล่ะน้องรักพี่นะ
เอาสิ่งของมาให้พี่
ถูกต้องครับพี่เป็นของขวัญให้กับพี่ครับ
เออ ก็ยังพอคุยกันได้หน่อย เอาอะไรมาฝาก
นี่ครับพี่ อันนี้คือนวลนวลจันทร์เอ้ยไปไกลๆไม่ใช่นวลจันทร์มึงอะไปนู้น
อันนี้นวลจิ๋มนวลจันทร์อยู่นี่อยู่เฉยอยู่เฉย
อ่านี่ครับ
ฉันนวลจันทร์ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะพี่เจเรง
นวลจันทร์
โห
โอ้โหอื้อหือถึง
หัวใจไอายห้องดังว่าโดดีดง
ว้าว
ดีโดดีดง
ฮะ
มาเต้นบ่ทรง
เฮ้
ลงท้องลงทงเต้นโดดีดง
เฮ้ เฮ้
เมื่อเห็นหน้ามนหละเชื่อกะมงเท่งโมเท่งโมเต้นโดดีดง
โอ้โห
โอ้ยปากสั่นเลยเฮียตีปากสั่นเลย
คันร้อน ตีคอหักเลย
โดดีดงเป็นไง
เต้น เต้นไงนะ
ไง
ฮะ
เต้นยังไง
เอาสิเอาโดดีดงเอาโดไม่ลงแล้ว โดไม่ลงแล้ว
อะไรอะไร เต้นอื้อหือ
พี่มึงโดไม่ลงแล้วเอา
อื้อหืออื้อหือต่อหน้าต่อตาเมียเลยนะ
นี่
ทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย
ของฉันของฉัน
ฮะ
ของฉัน
เอาของขวัญพี่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ก็เอามาฝากไว้ที่บ้าน คือพี่เจเลงฟังฉันให้ดีนะพี่
แหวน
คือว่าตอนนี้เนี่ย นวลจันทร์กำลังเดือดร้อน พ่อนวลจันทร์ตาย โดนคนพม่าฆ่า
อืม
พี่เชนก็รู้อยู่ว่าฉันมังคยอเนี่ยรักคนไทยเป็นห่วงคนไทยมาก ฉันก็เลยพานวลจันทร์มาฝากไว้อยู่ที่บ้านเรา ให้ดูแลพี่มาเซนยาเป็นอย่างดี อย่างน้อยลกคนก็ดีกว่าลกหญ้านะพี่นะ
เอาเอาเอาพี่จะขอถามสักคำหนึ่ง
ครับพี่
มังคยอรักนวลจันทร์ใช่ไหม
รักจริง ๆ ครับเพราะก่อนมาหลังกระท่อมนวลมังคยอก็ไปแล้ว
อะไรอะไร พี่ไม่ได้ถามถึงแบบนั้นพี่ถามว่ารักจริงๆไหม
อ๋อ
ถ้าหากว่ารักจริง ๆ เราเป็นลูกผู้ชาย
โชว์บอกพี่
รู้ไหมต้องรับผิดชอบชีวิตเขา
ครับ ครับ
ในเมื่อเขานะขาดสิ้นด้วยพ่อแล้ว พี่บอกแล้วไหมเห็นไหมคนเราเนี่ยไว้ใจไม่ได้
ครับพี่
อ้าวลกคนดีกว่าลกหญ้าถ้าอย่างนั้นอยู่ที่บ้านพี่
ครับ
เดี๋ยวพี่จะให้มัสยาที่รักจ๋าเดี๋ยวจัดห้องหับให้กับนวลจันทร์แหมพี่ก็หยอกเล่นนะอืมพี่งอน
ก็ไม่ต้องห่วง พี่จะเลงใจดี
ร้องชมผู้หญิงต่อหน้าเมีย
ขอบคุณนะจ๊ะพี่
อ้าวนี่เดี๋ยวมังคยอ ไอ้เมิร์ฟไอ้ฉัด
ครับ
เองสามคนนะต้องไปกับพี่
ครับพี่
ไปไหน
พี่จะพาขึ้นเฝ้าองค์รามินทร
ครับจะฟ้าขึ้นเฝ้าใช่ไหมครับพี่
จะพาพาขึ้น
เดี๋ยว
ผมผม
เฝ้า
นวลจันทร์
ผมจะได้ขึ้นเฝ้าให้ฝูงฟ้องครับพี่ครับ
พาขึ้นเฝ้า
พี่ พี่ก็ทำงานหนักลูก
เออ
เดี๋ยวรีบพา
เอางี้พี่
พาพี่ไปเลย
ไปขึ้นเฝ้าทำอะไรอะพี่
ก็เป็นสมัครทหารไง ไปสมัครทหาร
เหมือนพี่มึงตาลอยๆเนาะ เหมือนพี่มึงกังวลเรื่องบ้านจะเสร็จไม่เสร็จอะ
พี่เขานอนน้อย
เดี๋ยวไปสั่งประทหารพอเข้าไปในเมือง
สมัครทหาร
ถ้าเกิดได้ยศถาบรรดาศักดิ์กลับมา ฉันจะได้ขอดวงจันทร์แต่งงานเป็นเรื่องเป็นราว
ดีมากไปนวลจันทร์อยู่ที่บ้าน
เดี๋ยวนวลจันทร์กับน้องอยู่กับพี่นะ
ขอบคุณนะจ๊ะพี่
ไป
น้องด้วยห้องจัดขับให้ด้วยนะ
รีบกลับมานะ ฉันจะรอพี่นะจ๊ะ
รีบไปรีบมานะ
ไป
อย่าทำแบบนี้ในเมืองล่ะรีบมานะพี่นะ
ดูแล้วนะหยอกเล่นนะ
บายจ้ะ
พี่เจเลงไปไปพี่
ไป พักผ่อนเยอะๆ
พี่รีบรีบฟาผมขึ้นเฝ้าเจ้าเลยพี่
ไปไปไป
ดูพี่ตาลอยๆนะวันเนี้ย
แม่ทัพจะเลง เล่งพาน้องชายเจ้ามังคยอ หล่อเฝ้าเบื้องยุคลระบาดต่อพระองค์ท่านรามินทร